ค่ะพ่ออ้วนค่ะ
เออ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมของงวดนี้ค่ะพ่ออ้วนว่าฝันแล้วว่าสั่นงวดที่ผ่านมาเลขพ่ออ้วนเขาค่ะท่านผู้ชมคลิปแรกเนาะค่ะคลิปที่หนึ่งเนาะค่ะพ่ออ้วนนี่ฝันเห็นเลขในลูกแตงเนาะค่ะฝันเห็นเลขในแตงเนาะค่ะ เป็นหมักแตงบานเฮ้านี่แหละค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้มาเก้าศูนย์สองสามเนาะค่ะถ้าผู้ใดตัดเลนก็คือได้เนาะค่ะตัดแล้วก็กลับเอาเนาะค่ะพ่ออ้วนนี่สองงวดติดเนาะคุณพ่อสามงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชมสามงวดติดเนาะค่ะถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่เนาะค่ะมาตามต่องวดนี้เนาะค่ะว่าพ่ออ้วนนี่สิฝันใดแนวทางตัวใดเนาะค่ะฝันเมื่อไรคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ฝันเมื่อคืนสดสดหอนหอนๆค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาตามคุณพ่อวันที่สิบแปดเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
วันที่สิบแปดค่ะ คุณพ่อฝันแนวใดนอ
ฝันคือยังไปใส่บุมามาเขาเหรอเทศทางใหม่กำลังสร้างทางมองไปหันมองสิมาหันก็คือยังสร้างแล้วแล้ว
ค่ะ
แต่บัดนี้รอบที่สองมันเจ้าอื่นอีกมาสร้างต่อน้ำก้น
อืม
มึงอย่าไปได้อย่าไปได้มาแม่
มา เป็นเฮือนเป็นซ่านคนมั่งลงเบิดมั่งลงออกจากทางว่าต่อไป
ค่ะ
บุกว่ามั่งออกสิเฮ็ดใหม่เบิดทางก็เฮ็ดใหม่ไปไปแล้วคอกเป็ดแล้วมีคอกเป็ดคอกไก่อยู่มันเราห้องห้องบอกเลขเจ้าของเขากำลังมันก็เจ้าของกำลังเอาเกลือแล้วกำลังขอเลขน้ำเป็ดว่าต่อไป
อืม เกลือเป็ด
มันเออมันก็ห้องบอกห้องบอกหกหกตัวเดียวอ้าวว่ามันคือบอกตัวเดียวมันคืออันได้แต่หกเนี่ยว่าซั่นมันนั่นมันเว้ามันเว้าตัวอื่นบ่เป็นบ่ว่าซั่นม่วยจักแล้วว่าซั่นมันก็ห้องได้แต่หกตัวเดียวดีแล้วว่าซั่นมันว่าเจ้าของมันว่า
อืม คุณพ่อนี่บ่ถามเขา
เออบัดนี้เขาก็เลยเกลือมาเกลือมันแล้วก็เลยเอามันไปไว้เฮือนมันว่าซั่น
อืม
ให้มันไปเฮือนมันว่าซั่นก็ยังมันมาบอกเขาดีล่ะ
เป็ดหรือไก่
เป็ด
เป็ด
เออ
ห้องบอกหกตัวเดียว
เออ
ห้องจักเทื่อบัดคุณพ่อ
ห้วยจักแล้วก็หลายเทื่ออยู่หั่นแหล้ว
แต่ว่าหันว่าแตาหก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 นั่นบ่
เออ
อืม
ห้วยเป็ดก็มันก็เว้าเป็นตัวนี่ว่า
ค่ะ
ก็เลย มาลิบันมา ทางเขาก็ ตัดน้ำลัดทางก็ได้หลีกออกจากหนทาง เลี้ยวเวินออก ไปอีก
ค่ะ
รถมาน้ำก้นไล่ดากกันมา มาคือยังรถกติค่าน้ำรถซุ่มเขาเฮ็ดทางก็ว่าดันดากให้
อืม
มาดันท้ายรถไปให้
ค่ะ
ก็ไป ต่อ ไปต่อคือยัง ไป ในบ้านเขาอะไรอีก บ้านมาลงโต๊ะเต้งดอกเขามั่ง เขาเฮ็ดทางไม่ว่าต่อไป
ค่ะ
ไปน้ำทาง ดีแล้วก็ไป คือยัง เขา ซุ่มกัน เขาซุ่มกันคือยัง ซุ่มกันอยู่โรงงานอิหยังนี่ล่ะ เห็นเบิด มีแต่ซุ่มเสียแล้วล่ะ เห็นบัดนี้ เขาเฮ็ดหยังว่าซั่น ก็เลยไปส่องเบิ่ง
อืม
เขาเขียนเลขให้กัน เขาเขียนเลขให้กัน ก็เลยเบิ่งนำเขา
อืม
ห่วยมันเข้ากับเลขเป็ดอยู่ตัวนี่วะ
ค่ะ
อืม เป็ดฮ้องมันก็เข้ากันอยู่ตัวนี่ว่าซั่น
อืม
ในความฝันนี่นี่
ค่ะ
อืม มันคือกัดอยู่ตัวนี่ว่าซั่น เขาเขียนออกมาให้เบิ่ง ก็ไปส่องเบิ่งนำเขา
ค่ะ
ก็เลยเห็น
ตัวไหนล่ะคุณพ่อ
หกเจ็ด
หกเจ็ด
อืม
โอ้เขาเขียนให้เบิ่งเลยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขียน
เออ ผู้ชาย
ผู้เฒ่าหรือบ่เฒ่า
บ่
บ่เฒ่าเนาะ
อืม
เขียนให้เบิ่งนี่เขียนใส่กระดาษหรือเขียนใส่ไส
เขียนแต่กระดาษนี่แหล้ว
อืมคุณพ่อเห็นเป็นตัวสีใดในความฝัน
ห่วย มัน ก็ตัวสีเหลืองๆบ่
ตัวสีเหลืองๆอืม
อืม
เห็นแบบงามเลยบ่คุณพ่อ
เออก็เห็นเป็นตัวงามนี่แหละ
หกเจ็ดเลย
อืม
อืม บานจังได้ต่อบัดนี้
ก็ คือยังมาแล้ว มาก็คือยังเมื่อนี่แหละ
มาแล้วก็หูเมื่อเลย
อืม
บ่แต่เห็นเลข
อืม
บาดนี้แต่เก่าคุณพ่อถ้าฝันเห็นเป็ดนี่คุณพ่อตีเป็นเลขหยัง
แล้วก็เลขเจ็ดนั่นแหละ
เลขเจ็ดแม่นบ่
อืม
ถ้าฝันเห็นเป็ดแต่เก่านี่ถ้า
อืม
ถ้าถ้าตามบ่ผิดก็คือคุณพ่อ ตีเป็นเลขเจ็ดเนาะ
อืม
บ่แม่นเลขแปดเนาะค่ะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากกันไว้ก็คือเอาแปดใส่นำเนาะคุณพ่อเนาะตัวที่แรกเนาะ
อืม เออ เออ
ตัวที่แรกก็คือเป็ดมันฮ้อง หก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 แม่นบ่คุณพ่อฮ้องแต่หกหกแม่นบ่
เออ เออ
ก็เอากันไว้ก็คือเป็ดเป็นแปดเนาะเป็ดเป็นแปดนั่นคนตีเป็ดเป็นแปดก็เอาเป็นหกแปดนำเนาะค่ะ
เออ เออ
แต่ว่าเลขคุณพ่อเห็นเป็นหกเจ็ดกันไว้นำก็คือเอาเก้ากลับหัวนำเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม เหรอ
ค่ะ เอาเป็นเก้าเจ็ดนำเนาะค่ะกันไว้เนาะค่ะเทื่อเทื่อเลขเก้ากับหกเทื่อมันกลับหัวเนาะคุณพ่อเพราะว่าเป็นเลขผีเขียนให้เนาะ
อืม เออ
เป็นเลขผีบอกค่ะแนวทางคุณพ่อให้มาชัดเจนค่ะ พ่ออ้วนเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าขึ้นกับอยู่ขึ้นอยู่กับเนาะค่ะขึ้นอยู่กับผู้ใดสิมีโชคมีดวงนำคุณพ่อบ่เนาะค่ะผู้ใดดวงเข้ากันสมพงกันก็ได้โชคกับคุณพ่อเนาะค่ะบางคนเนาะค่ะคุณพ่อให้มา ว่าซื้อนำก็บ่ถูกเนาะค่ะบ่ถูกเพราะว่าดวงบ่มีเนาะค่ะดวงบ่มีกับคุณพ่อเนาะค่ะบางคนนี่คุณพ่อให้มาก็ถูกกับเพิ่นเนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะหรือว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีดวงกับพ่ออ้วนสุขูสุคนค่ะแต่ว่าคุณพ่อนี่ให้เลขแม่นค่ะท่านผู้ชม ส่วนมากเนาะค่ะให้เลขแม่นค่ะพ่ออ้วนนี่ค่ะงวดนี้ก็ขอให้มาอีกเนาะค่ะ ก็รอ ติดตามพ่ออ้วนอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวมาตามให้อีกค่ะว่าพ่ออ้วนนี่ สิฝันใดแนวทางตัวใดมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะแต่ว่าคลิปนี้เนาะค่ะเป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ต่อวิกต่องวดเลยเนาะค่ะเพราะว่ามาตามคุณพ่อมื้อนี้วันที่สิบแปดเนาะค่ะมาตามคุณพ่อวันที่สิบแปดเลขออกวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
มีซ้ำนี่เนาะ
อืม
ค่ะ ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภกับคุณพ่อเนาะค่ะอยาก มีสินน้ำใจเนาะค่ะค่าหมากค่าผู้ก็สามารถติดต่อมาได้เนาะค่ะทางช่องสาวหนิงพารวยเนาะค่ะเดี๋ยวสาวหนิงพารวยสิเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมทางบ้านอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณพ่ออ้วนได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ
เออ
พ่ออ้วนนี่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่สดๆหอนๆเลยเพิ่นว่าค่ะเพิ่นฝันว่า เห็นเขาเฮ็ดหนทางเพิ่นว่าค่ะ เห็นเขาเฮ็ดหนทางใหม่เพิ่นว่าค่ะแล้วก็มีเจ้าใหม่มาเฮ็ดทับอีกเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ ฝันว่าเขาปลุกเฮือนใหม่เพิ่นว่าแต่ว่าบ่ฮู้อยู่ไสเพิ่นว่าค่ะพอปลุกเฮือนใหม่แล้วก็เห็น เป็ดเนาะค่ะเห็นเป็ดนี่เฮือนอื่นเพิ่นว่า มา เฮือนหลังหนึ่งเพิ่นว่า พอมาแล้ว เจ้าของเฮือนหลังนี้ก็เลย เอาเข่านี่เกียเป็ด เกียเป็ดเข้าเจ้าเกียเป็ดคนอื่นนี่ละเพิ่นว่าค่ะพอเกียแล้วพออ้วนนี่ ได้ยินเสียงเป็ดตัวนั้นเนาะค่ะเป็ดจากเฮือนอื่นน่ะมาอีกเฮือนหลังหนึ่ง แต่ว่ามาตัวเดียวเพิ่นว่าค่ะ เป็ดตัวนั้นฮ้องเนาะค่ะฮ้องว่าหก หก หกหกฮ้องหกตัวเดียวเพิ่นว่าฮ้องอยู่จังซั่นล่ะเพิ่นว่าว่าแต่หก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 เพิ่นว่าค่ะในความฝันพ่ออ้วนได้ยินเนาะค่ะแล้วก็เห็นผู้ชายคนที่เกียเป็ดน่ะแต่ว่าบ่แม่นเจ้าของเพิ่นได้เพิ่นว่าค่ะเป็นคนที่เกียเป็ดเฮือนอื่นเพิ่นว่าค่ะ เว้ากันคุยกันเพิ่นว่า เว้าว่า เป็ดตัวนี้มันมักฮ้องจังซี่ล่ะเพิ่นว่าถ้ามันฮ้องมันสิฮ้องแค่เทื่อเดียวมันบอก มันสิบอกตัวเดียวแต่ว่าก็ฮ้องแค่เทื่อเดียวเท่านั้นเพิ่นว่ามันสิบ่ฮ้องอีกเพิ่นว่าหลังจากฮ้องแล้วเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อได้ยินชัดเจนเนาะค่ะว่าหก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 เพิ่นว่าค่ะได้ยินจังซั่นหลังจากนั้นเพิ่นว่าก็ฝันต่อไปอีกเพิ่นว่าฝันว่าคือจังได้ไปเฮ็ดงานนี่เพิ่นว่าอยู่หม้องเก่าเพิ่นว่าค่ะ ไปเฮ็ดงานแล้วไปพ้อ ผู้ชายเพิ่นว่า เขาเขียนเลขให้กันเพิ่นว่าค่ะไปเห็นเขาเขียนเลขให้กันเนาะค่ะคุณพ่อนี่ก็เลยไปซองเบิ่งนำเขาเพิ่นว่าเขาก็เลยเอิ้น คุณพ่อเนาะค่ะเอิ้นพ่ออ้วนนี่ว่ามามามาว่าซั่นมาเบิ่งเลขว่าซั่นบอกพ่ออ้วนเนาะค่ะพ่ออ้วนนี่ก็เลยเข้าไปเบิ่งเขาก็เลยเอาเลขที่เขาเขียนนี่ให้เบิ่งว่าซั่นเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งแต่ว่าเป็นตัวสีเหลืองเพิ่นว่าค่ะเห็นชัดเจนเลยเพิ่นว่าหกเจ็ดเพิ่นว่า ในความฝันนี่พ่ออ้วนก็เลยว่า ปาดว่าซั่นคือคือกันแท้กับ ที่เห็นเพิ่นว่าคือคือกันกับที่เป็ดบอกแท้ว่าซั่น เลขที่เขาเขียนให้เบิ่งนี่คือคือกันกับเลขที่เป็ดฮ้องบอกแท้เพิ่นว่าตรงกันแท้เพิ่นว่าค่ะในความฝันเพิ่นนี่เพิ่นคิดแนวนั้นเพิ่นว่าค่ะเพราะว่าเพิ่นเห็นหกเจ็ดเพิ่นว่าเป็ดให้มาหกตัวเดียวเนาะค่ะเป็ดนี่คุณพ่อเพิ่นตีเป็นเจ็ดอยู่แล้วถ้าในความเป็นจริงของเพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าในความฝันเพิ่นก็นึกขึ้นว่าตรงกันแห้งเพิ่นว่าค่ะเห็นหกเจ็ดเป็ดก็ตีเป็นเจ็ดอยู่แล้วเพิ่นว่าเป็ดฮ้องได้หกตัวเดียวเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลย ตรงกันแห้งเน้นเลยเพิ่นว่าเลขผีเขียนให้หกเจ็ดนี่เข้ากันแห้งเพิ่นว่าค่ะกับเป็ดฮ้องบอกเพิ่นว่าค่ะมาแท้ๆเพิ่นว่าเน้นเลยหกเจ็ดเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่า เพิ่นก็ให้ตัวกันมานำเนาะค่ะตัวกันก็คือหกหกเพิ่นว่าค่ะหกหกเพราะว่าเป็ดมันฮ้องบอกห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 กฮ้องตาจังสี่เพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้ตัวกันหกหกมานำเนาะค่ะ แล้วก็หกแปดเป็นเลขเป็ดบอกเพิ่นว่าค่ะเป็ดฮ้องบอกแต่ว่าหกเพิ่นว่าค่ะฮ้องบอกหกตัวเดียวแต่ว่าน้ำของเป็ดบางคนก็ตีเป็นแปดเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นหกแปด นำเนาะค่ะเป็นเลขเป็ดบอกเนาะค่ะแล้วก็เก้าเจ็ดค่ะตัวนี้ก็สำคัญค่ะตัวกันเนาะค่ะคุณพ่อว่า เก้ากับหก เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ ผีเขียนให้หกเจ็ดเนาะค่ะหกอาจสิกลับหัวเป็นเก้าก็ได้เนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้เก้าเจ็ดไว้เนาะค่ะเป็นตัวกันแต่ว่าก็เป็นตัวรองเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ได้วงกลมให้เนาะค่ะแต่ว่าก็สำคัญคือการซื้อเลขนี่ต้องกลับหัวเนาะค่ะถ้ามีหกหรือมีเก้าต้องกลับหัวเอาเนาะค่ะ แล้วก็กันอีกคุ้มหนึ่งค่ะหกหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าผีเขียนให้หกเจ็ดเนาะค่ะบ่แน่เนาะค่ะเจ็ดอาจสิกลับหัวเป็นหนึ่งอาจสิกลายเป็นหนึ่งก็ได้เนาะค่ะก็เลยกันให้เป็นหกหนึ่งนำค่ะเป็นเลขเป็ดบอกเนาะค่ะเพราะว่าเป็ดตัวเดียวเนาะค่ะที่ฮ้องบอกเลขก็คือฮ้องบอกว่าหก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 เนาะค่ะแต่ว่าเป็ดมีตัวเดียวเนาะค่ะก็เลยให้หกหนึ่งเป็นเลขเป็ดบอกเนาะค่ะหรือว่าเป็นตัวการนำเนาะค่ะเป็นแนวทางของพ่ออ้วนค่ะในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่ออ้วน ในงวดนี้สุขูสุคนค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั่นค่ะแต่ว่าก็อย่าลืมกลับนำค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ